เชิงอินโยต้องเธอเปียเตอร์การเจียนลางบอกปุตวนเชียนปูการใจวางจีนีวอจีเตอโยอีกาลยังหลิวใจวอชินจงน่าัดจืดนึกโกเจออย่างเจอ ริงดีเชียงวยชื่อเชียนบอกให้เชียไใบหนูรี่หาวหาวตุยนี่ยงเดือนผููไก่เปลี่ยนผูคนรู้โยตัวเมื่อยวนอีติงห่วยลางขาชื่อเชียนบอกให้ริงริงใจนี้เออเปลี่ยนตุยนี้จวตุยนีชัว โยทรงเธอเปียเตอร์การเจียนลาบวอปุตวนเชียนปูก,การใจวางจีนีว่วอจีเตอโยอีกระลันอยมาลิวใจวอชิ้นจงนาพัดซื่นก็ xiang hui shi xian wo bei nu li hao hao dui ni yong yuan bu kai bian bu guan lu I am